ไอ้ มองกล้องทางนี้ไม่ต้องยิ้ม ไม่ต้องยิ้ม เห็นกล้องไม่ได้เลยอ่ะ เห็นกล้องไม่ได้เลย เห็นกล้องไม่ได้เลยไม่ต้องยิ้ม เอาเลย ไม่ต้องยิ้มสวัสดีครับ
ถอยหลังนิดนึงค่ะมองไม่เห็นทะเบียนค่ะ
อ้วก
ไปได้ค่ะ
อ้วกทำไม อ้วกทำไมอ่ะอ้วกทำไมอ้วกทำไม อ้วกทำไมล่ะลูก อ้วกทำไม อ้วกทำไมอ่ะ อ้วกทำไม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่ออั่งเปาครับ ยิ้ม ยิ้มยิ้ม ไปส่งแถวสุรินทร์นู่นแหละ สวัสดีครับกับผมชื่อเด็กชาย เด็กชายอะไรเอ่ย เด็กชายอะไรเอ่ยเด็กชายอั่งเปาเหรอฮะเด็กชายอั่งเปาเหรอ เนี่ยอันนี้แม่แม่เขาไปเหรอ ปกติ ปกติจะเราแล้วก็ดูอะมาแสดงเนี่ยนะ รู้ว่าถ่ายคลิป นะครับเขารู้ว่าถ่ายคลิปดูเขาทำ ดูก็ทำเห็นไหมคือเราพูดงี้ปุ๊บเขาจะมองหน้าเราเออเขาจะมองหน้าเราเออเล็กล็อกเล็กล็อกเล็กล็อกเขาจะคุยด้วย มันเขาจะคุยด้วยคุยไหม สรุปจะคุยไหมนะ คุยเหรอ เขาดูแล้วผมจะแกล้งเขา อืม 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 จะบิจะบิเปล่า ตรงเลย เฮ้ย ทุกครับเมื่อวานเมื่อวานผมชี้หน้าไป ร้องไห้ด้วย พูดว่าอะไรเขาที่เขารู้เรื่องหมดหันมามองหมด หันมามองมารู้ ดีก็ รู้มากไอเด็กน้อยคนนี้ รู้มากอันนี้แม่เขาไป เอ่อ เอา บินนะครับไปจ่ายค่าหิน ก็ ส่วนมากก็มีแต่ผมนะครับก็ไม่ได้ลงรถไม่ต้องลง บางครั้งไม่ไม่ได้ลงรถให้ให้เจ๊เอ ลงไปครับ แล้วก็เล้งลอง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  บางครั้งก็ร้องครับทะเลาะกัน นะครับชีวิตคนขับรถเนาะ อาชีพมีลูกน้อย
ว่าเที่ยวหนึ่ง
อืมมาแล้ว
ร้องหรือเปล่าเอ้ยจ้าเอ๋เอี๋ยวแกล้งลูกอีกแล้วมั้ง ฮะ
บ่ได้แกล้งเดี๋ยวไปดูในคลิปเอา
ดูดิ
ไป
ดูดิช่างเอี๋ยวแกล้งลูกชายฉันหรือเปล่าเนี่ย
อ่า
เป็นไงบ้าง
ท้าย
ใครว่าง
มีตัน ห้าสิบห้าร้อย
อี จ้าเอ๋ อันจูได้นั่งโซฟา ที่นั่งโซฟาหนูน่ะเฮ้ย ไป ไปเลย
ไปแล้ว
ไปส่งหินกัน ส่งหินกันมาทำงานกับเขา
อืม เขาจะถูกกันนะสองคนนั้นเขาจะถูกกัน แต่
ถูกกันเลยเนาะ
แต่เรานี่จะเป็นคู่อริกัน
ดูหน้างานมาและในป่าแก้ว
ไปดูหน้างานอีกที นี่ก็เอฟ
ไปค่ะ
ซี ขอ สติกเกอร์ไม่ได้เอามาเลยเมื่อเช้าจับลังแล้ว
แล้วทำไมไม่เอามา
ลืม
มาเลย ดูสิดูเขานั่ง เบาบอกแม่ดูพ่อแกล้งหรือเปล่า
ก็เวลาเวลานั่งรถนั่งอะไรก็ไปอย่างนี้ครับ เวลาเจเอขับก็
พ่อแกล้งหรือเปล่า
เขาก็จะนอนนอนนะครับนอนนอนอยู่ในนี้
เปิดแอร์แรงจัง
อาชีพ
อืม
คนขับรถมีลูกนะครับ
สวัสดีค่ะ ประตูค่ะสวัสดีค่ะ
ใครมีโมเมนต์แบบไหนก็ ส่งมาให้ดูหน่อยครับทีมงานขับรถบรรทุกนะครับ ใครมีโมเมนต์อะไรแบบไหนเป็นภาพแบบไหนใครเลี้ยงลูกในรถเหมือนผมอย่างนี้ ไปเอาลูกไปรถด้วยอะไรด้วยก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับ
เสร็จแล้วนะคะไปส่งหินกัน ไปแล้วค่ะ เอฟ ซี
เดี๋ยวเราจะ
ไปเล เอ้ยจวด
ทางเราก็จะประมาณนี้ครับ
ไปส่งหินกัน เดินทาง ไปกับอั่งเปา
ขึ้นหอแล้วครับเริ่มดันแล้วครับเริ่มดันเสียงเริ่มแตกแล้วครับเสียงมาแล้วเสียงเสียงมาแล้ว
บรรยากาศข้าง ข้างข้างทางที่เขาบ้านหาปลาค่ะ
เสียงมาแล้วครับเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วใครอยากได้นะครับไส้เกลียวนะครับไส้เกลียว คอหอนพร้อมปลายนะครับ พร้อมส่ง
ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะหินนะคะ หินทรายอะไรก็ว่ากันไปอยากให้รับจ้างนะคะ ทักมาค่ะไปแล้วเจอกัน ไป
ฟังเสียงดูครับฟังเสียงดูเออเสียงแตก ใครชอบสไตล์เหมือนผมก็สอบถามได้นะครับ
ต่างนะ แม่
เนี่ยเดี๋ยวฟังเสียงหอนเนี่ย ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันใครสนใจนะครับ ปูนทรายนะครับ อันนี้ก็เอา นู่นแหละ หินอะไรหรอกเท่ากับกำปั้นนะครับไป
บักโส
บะซอนะครับใครสนใจนะครับที่จะเอาไปทำกำพงกำเพงหรือแล้วแต่ นะครับก็ทักมาสอบถามได้ไกลๆไปได้เมิดขอให้ได้เงิน แลนสมือสมือสมือนี่แหละ เฮจีจังบักสั่งมอยพงพงดงไอ้นี่ภาษาไทยนะครับแต่ถ้าภาษาเขมรก็เธอเจียเธอเจียเธอเจีย เอาภาษาเขมรเนาะ
เป้า พลอยเป็นอะไร
เธอเจียเธอเจียเธอเจียจอยกันหน่อยมามีพงปองดงปองดงอย่า เจิบเจิบ ตัวเฮ้ยแมววางโบเลย